สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้เรามาตามเลขนะครับ แห่พระศิวลี แห่ เรามาดูกันว่าจะรถแห่พระเจ้าจักรพรรดิเปิดโลกนะ ไม่รู้ทะเบียนรถอะไร เรามาตามรอลุ้นกันนะครับ ตอนนี้กำลังแห่มานะครับ ตอนนี้อยู่วัดตะเคียนอมรรัตน์นะครับ เรามาตามไปดูกันครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
สาธุ
หลังจากที่นะได้มีการแห่แหนองค์หลวงพ่อเปิดโลกนะครับ บัดนี้นะขบวนแห่องค์หลวงพ่อเปิดโลกก็นะได้มาถึงยังสถานประรำพิธี และก็พวกพี่น้องนะครับที่ได้มีการแห่นะเข้ามาแล้วนะจะให้นะเปิดให้โอกาสพี่น้องนะชาวบ้านตะเคียน บ้านใกล้เรือนเคียงนะได้สนุกสนานนะเป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะ นับจากนี้ไปก็นะประมาณ 6 ช่วงนี้นะให้พี่น้องก็นะสนุกเต็มที่นะให้พี่น้องสนุกเต็มที่ ส่วนพระพุทธรูปตอนนี้ปางเปิดโลกนะก็ได้มาประทับยังที่รับรองในประรำพิธีนะเพื่อประดิษฐานในวันพรุ่งนี้นะครับ จะมีพิธีสำคัญนะ จะมีพิธีสำคัญก็คือตอนเช้านะ เวลา 8 นาฬิกาจะเป็นพิธีบวงสรวงนะครับนะ พิธีบวงสรวงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีพิธีพุทธาภิเษก ในระหว่างนี้ก็นะรถแห่มาถึงแล้ว สเลงสู่กีนบานเต้ สเลงสู่กีนบานเต้ ก็สเลงก็ชมพยพจุกเชิญพนอไห ให้เวลา 1 ชั่วโมงเด้อ ให้เวลา 1 ชั่วโมง
พระศิวลีนะครับ
นะ เปิดนะเต็มที่นะ ทางด้านหน้าก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาทางวัดแล้วนะ พื้นที่คับแคบ ก็เอาข้างหน้าศาลาตรงลานข้างหน้าเลยนะ เล่นแสดงคอนเสิร์ตให้นะสนุกเต็มที่นะ สมกับเราได้ร่วมกันแห่แหนหลวงพ่อเปิดโลกเปิดบารมีนะ เปิดบารมีนะพี่น้องนะ ต้อนรับ
สาธุหลวงพ่อ
นะ ฝนที่กำลังจะตกในอีกไม่ช้านะ <laughs> อีกไม่ช้านะ เรียกว่าเปิดโลกและเปิดความชุ่มฉ่ำนะ กรมพยากรณ์นะก็ได้ทายไว้นะว่านะช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่นะ 9 นะจะมีนะพายุฤดูร้อนนะ ให้ฝนตกนะ ฝนตกอย่างเดียวพอ อย่าเอาพายุมานะ อย่าเอาพายุมา
โอ้ สาธุสาธุ FC นะครับ
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับให้กับพี่น้องของเรานะครับสายบุญนะครับสายบุญที่เดินทางมาถึงในช่วงนี้ก็ขอทำความเข้าใจนะครับหลังจากเราที่แห่นะครับองค์พระพุทธรูปนะครับมาถึงที่
พุทธรูปปางเปิดโลก
นะครับประพิธีเสร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรถแห่ก็จะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับเราก็จะมี
พระเจ้าจักรพรรดิทรงเครื่องนะครับ
meeting ของสายบุญของเรานะครับอิฐหินปูนทรายเพราะฉะนั้นเคลียร์ทางนะครับเคลียร์ทางเข้าด้วยนะครับเพราะว่าจะมีช่างเอี่ยวนะครับช่างเอี่ยวของเรานะครับเป็นรถ10 ล้อมานะครับนำทีมงานของเรา เอาเคลียร์ทางด้วยนะครับอยู่ที่หลังเมรุนะครับหลังเมรุนะครับจากนั้นก็ออกทางประตูทางทิศเหนือนะครับพี่น้องพระสอนคณะกรรมการของเรานะครับหลังจากที่เราแห่มาแล้วนะครับทำการทอดถวายเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทีมงานนะครับดัมซิ่งนะครับ โดยท่านเอี่ยวด้านทุ่งนะครับก็จะจัด ให้กับพี่น้องของเรานะครับเอาขวามือทางนี้ด้วยนะครับดูลูกเล็กเด็กแดงด้วยนะครับดูด้วยนะครับเพราะว่ารถใหญ่นะครับประมาณ50 คันนะครับ50 คันนะครับก็จะเข้าไปนะครับ
รถดำน่าจะ50 คันนะครับ FC มา
10 ล้ออาจจะมีตรงนี้นะครับจากนั้นก็จะเป็นคาราวาน6
แห่มาด้วยนะครับ
ล้อนะครับก็จะเข้าไปข้างในนะครับให้
เสียงรถดำนะครับน่าจะมา50 คันมาร่วมแห่ขบวนนี้ด้วยนะครับ
ท่านเดียว ด้านทุ่งของเรานะครับได้เทนะครับถ้าเกิดมีตอนนี้เนี่ยบาท มีเรียกว่ามีโมเมนต์ สเต็ปบาทท่านเดียวด้านทุ่งของเรานะครับอันนี้ก็ขอน้อมรับต้อนรับนะครับ กับพี่น้องนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นสายบุญนะครับอิฐหินปูนทรายสายบุญนะครับสายบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องยูทูบเบอร์นะครับหลายช่องนะครับก็มา
โอ้สาธุ
ในวันนี้ในการถ่ายทำนะครับเพราะว่า แต่ก่อนว่าจะเอาตัวพ่วงมานะครับแต่เข้ายากนะครับเลยเอาตัวแม่มานะครับอันนี้ก็เป็นทีมงานของพระเอี่ยวนะครับถ้าใครเคยติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นกองกำอินดี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอปราสาทนะครับหลายคนนะครับที่ถ่ายทำนะครับก็ เหลือนะครับทางหกล้อของเราก็จะไปนะครับทางด้านที่เหนือของเมรุนะครับเทเสร็จแล้วออกเลยนะครับเทเสร็จแล้วก็ออกทางประตูหลังจากที่เราทำการถวายนะครับพระป่าอิฐหินปูนทรายเสร็จนะครับท ทางช่างเดี่ยวก็จะมีนะครับ ให้กับพี่น้องของเราได้ร่วมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของรถแห่นะครับ ที่สแตนด์บายอยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นเราเข้าโรงนะครับ วันที่ 3 เพราะฉะนั้นในวันที่ 4 เราก็ต้องมีภารกิจหนักอีกนะครับ ตั้งแต่ช่วง 7 โมงนะครับ ก็จะมีพิธีต่างๆนะครับ ตามที่ทางพิธีกรภาคสนามนะครับ ได้ชี้แจงนะครับ ให้กับพี่น้องของเรา อ่ะ รอมืออะไรนะ นี่เดี๋ยว อ่ะ ก็เคลียร์ด้วยนะครับ ทางไปที่เมรุนะครับ เพราะว่าจะมีรถน้ำของเราอยู่ประมาณ ขายดิบขายดีนะครับ
ลำลากันไปนะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาบวงสรวงด้วยกันนะครับ บวงสรวงพรุ่งนี้
มีสี่ห้าเจ้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ในวันพรุ่งนี้ท่านใดประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพโรงทานนะครับ
บวงสรวงด้วยกันรอบุญพรุ่งนี้นะครับ
ก็แจ้งความประสงค์ได้นะครับ กับทางคณะกรรมการของวัดนะครับ ทางเจ้าบัญชีนะครับ วันนี้ก็โดยการนำทีมของท่านผู้อำนวยการนะครับ
ขออนุญาต FC ขออนุญาตลงการถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะครับ
ที่ 4
นมัสการครับอาจารย์ครับผม นมัสการครับผม
เจริญพร
วันนี้ได้เดินทางมาที่วัด
ตะเคียนบวรรัตน์
ตะเคียนบวรรัตน์นะครับ มาตามงานบวงสรวงอะไรครับอาจารย์พรุ่งนี้นะครับ
บวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณโนมหาราชตรีมูรติ ท้าวเวสทรงราหู เป็นท้าวเวสทรงเครื่อง ทรงราหู สูง 7 เมตร ซึ่งได้มีเจ้าภาพได้มาจัดสร้างถวายแก่วัดตะเคียนบวรรัตน์ แล้วก็จะมีพิธีเทวพุทธาภิเษกพระพุทธเจ้าปางเปิดโลก พุทธเจ้าปางประทานพร แล้วก็ปางห้ามสมุทร แล้วก็จะมีพระศรีวลีมหาลาภอีกองค์หนึ่ง ตอนนี้ก็เวลา 17 นาฬิกา ก็ชาวบ้านก็จะนำพระพุทธรูปแห่รอบหมู่บ้าน เพื่อที่จะมายังประรำพิธีวัดตะเคียนบวรรัตน์ ก็ลำดับพิธีการช่วงประมาณ 19 นาฬิกาของวันที่ 4 ก็จะเป็นพิธีสวดพานยักษ์ สวดพานยักษ์เสร็จก็เวลาประมาณ 20 นาฬิกา 30 นาที ก็จะเป็นการแสดงของคอนเสิร์ตของกลุ่มศิลปินจิตอาสารักบ้านเกิด ซึ่งนำทีมโดยโยมพี่เอพจนา โอพจนา พรชัย วรรณศรี แก้วตาเพชรโสธร แล้วก็มี หลายๆคนที่จะมาร่วม ทำการแสดง ซึ่งเป็นคณะลูกหลาน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน ได้มาร่วมบุญในการจัดซื้อ ระดมทุนจัดซื้อที่ดินถวายวัด ตะเคียนบวรรัตน์ในครั้งนี้
ครับแล้วพรุ่งนี้จะมีพิธีบวงสรวงกี่โมง
เวลาเริ่มก็ประมาณ8 โมง 8 โมงเป็นต้นไป แล้วก็พิธีการก็จะต่อเนื่องเลย
ครับ
เดี๋ยวสมัครคลุมก่อนไหม
ครับ
แต่งตัวก่อนไหม
ครับ
มันดูไม่เรียบร้อย